สวัสดีครับ วันนี้ Weekend Journey และผมบุรินทร์เหมทัศน์เรามาอยู่กันตรงกลางสะพานพระปกเกล้าเลยนะครับ กับสวนหย่อมที่เรียกว่าสวนลอยฟ้าเจ้าพระยานั่นเองนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครแห่งใหม่ที่หลายๆคนเนี่ยเป็นจุดที่จะมาถ่ายรูปแล้วก็เป็นจุดที่จะมาเดินออกกำลังกายกันนะครับ วันนี้เรามากันในช่วงแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ สู้แดดเพราะว่าเราจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความยั่งยืนมาฝากคุณกันนะครับ แน่นอนนะครับว่าการที่เราจะเล่าเรื่องของความยั่งยืนเนี่ยเราก็ต้องหาความยั่งยืนที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ให้เห็นว่าความยั่งยืนนั้นมันเป็นเรื่องที่ง่ายไม่ได้อยู่ไกลตัวแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็มาเริ่มกันดีกว่านะครับ ข่าวแรกเมื่อวันอังคารที่ สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ทาง UN Women ได้มีการจัดงานมอบรางวัลแก่องค์กรธุรกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกนะครับในเรื่องของความเท่าเทียมกันระหว่างเพศ และการส่งเสริมสิทธิสตรีในองค์กรเอกชนต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการจัดครั้งแรก ซึ่งใช้เวลาในการพิจารณาในการมอบรางวัลนี้ถึง สี่ เดือนเต็มเลยทีเดียว โดยคัดเลือกจากองค์กรที่ส่งใบสมัครมาถึง สี่ร้อย องค์กรใน สิบเจ็ด ประเทศเลยทีเดียวครับ รางวัลนี้มีชื่อว่า The Asia Pacific Women's Empowerment Principles หรือ WEPs Awards นะครับ เรียกสั้นๆ จัดขึ้นโดย UN Women ภายใต้โครงการ We Empower Asia นะครับ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพยุโรปหรือ European Union นะครับ เพื่อสนับสนุนการนำเอาหลักการส่งเสริมสิทธิสตรีหรือ Women's Empowerment Principles ไปใช้ในองค์กรธุรกิจ ซึ่งก็เหมือนกับคู่มือในการส่งเสริมความเท่าเทียมกันระหว่างเพศในสถานที่ทำงานนั่นเองนะครับ แล้วก็มีองค์กรธุรกิจทั้งขนาดใหญ่ไปจนถึง เอส เอ็ม อี ในภูมิภาคได้มีการลงนามกับ UN Women ภายในปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมากกว่า สามร้อย องค์กรด้วยกันจากยอดที่ลงนามทั้งหมดมาแล้วกว่า เก้าร้อย องค์กร ก็เลยทำให้เกิดการจัดงานมอบรางวัลในครั้งนี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมการนำ Women's Empowerment Principle ไปใช้ในวงกว้างขึ้นนั่นเองครับ การมอบรางวัลในครั้งนี้นะครับได้แบ่งออกเป็นระดับภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งก็มี หก ประเภทรางวัลได้แก่ Leadership Action and Commitment ผู้ชนะในปีนี้ก็คือ Professor Darren Charnas เป็นผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Impact Investment Exchange ที่ประเทศสิงคโปร์ รางวัล Youth Leadership ได้แก่ Katrina Rosa Chan Executive Director คิว บี โอ Innovation Hub จากประเทศฟิลิปปินส์ รางวัล Gender Inclusive Workplace ได้แก่ อีเกีย ของประเทศอินเดีย รางวัล Gender Responsive Marketplace ได้แก่ Unilever ประเทศไทย รางวัล Community and Industry Engagement ตกเป็นของ Coca-Cola Far East Limited ในประเทศฟิลิปปินส์ และรางวัล โควิด สิบเก้า Action ได้แก่ Craft Foundation จากประเทศปากีสถาน นอกจากนั้นแล้วนะครับยังมีการมอบรางวัลในระดับประเทศให้กับประเทศไทยและมาเลเซียด้วย ซึ่งก็ได้แก่ Leadership Action and Commitment ประเทศมาเลเซียนะครับ ผู้ชนะก็คือเอมิเลียวาติบินติซานอยนะครับ ซึ่งมาจากบริษัท คิว ทรี Management Solution ส่วนประเทศไทยนั้น ผู้ที่ชนะได้รับรางวัลนี้ก็คือ Shannon กัลยาณมิตรจาก Global Partners ประเทศไทยนั่นเอง รางวัล Gender Inclusive Workplace มาเลเซียได้แก่บริษัท Deloitte และประเทศไทยก็คือ Benz ตลิ่งชัน Gender Responsive Marketplace นะครับ ประเทศมาเลเซียผู้ชนะก็คือ Venda Group Southeast Asia ส่วนประเทศไทยก็คือ Unilever ประเทศไทย Community and Industry Engagement รางวัลผู้ชนะได้แก่ Swinburne University of Technology สลาวัก ประเทศมาเลเซีย
I think gender equality in general is extremely important. As the President of the European Commission, Ursula von der Leyen, has said, we cannot just work with fifty percent of our population. We need the hundred percent in order to take our societies mm. forward. And gender equality is our way of bringing that, uh, one hundred percent out. And it's the right thing to do, it's the decent thing to do, and it's the smart thing to do. Mm. So it is extremely important in society. Now, our societies have economies, and economies are what keeps our society going. Mm. Business keeps our society going. And we do need to make sure that if you have gender equality, you have it everywhere where it counts. And I don't think it counts in many other places as much as it does in the workplace. Mm. It brings a full s-, uh, skill set, mm. it brings opportunities, mm. it brings innovation, it brings growth, it brings sustainability. Mm. So that's why the European Union is seized at home and around the world mm. in promoting gender equality in general and in business in particular. Mm. And here we're doing it together with U N Women. Mm.